อีกอันนึงนะคะ นักเรียนมาดูตัวเชื่อมและนะคะ ตัวเชื่อมและนะคะ เขียนคล้ายๆ V V V คว่ำนะคะ อ่านว่าและเนาะ มาดูการแต่งกายของลูกปัดนะคะ ที่จริงมันจะเป็น สีเนาะรูปที่ครูให้มันจะเป็นภาพสีนะคะ รูปที่ครูให้มันจะเป็นภาพสีเอาตัวนี้ก็แล้วกัน การแต่งกายของลูกปัดเนาะเอาภาพสีก็แล้วกันนะคะเอาตัวนี้อธิบายดีกว่า การแต่งกายของลูกปัด เขาให้ลูกปัดใส่เสื้อสีขาวเป็นประพจน์ P P ประพจน์ P คือประโยคลูกปัดใส่เสื้อสีขาวนะ แล้วก็ ลูกปัดใส่กางเกงสีฟ้าเป็น Q นะคะเป็น Q นะ ลูกปัดใส่เสื้อสีขาวและกางเกงสีฟ้าก็จะเป็นสัญลักษณ์ P และ Q ตามนี้เนาะรูปแรกนะคะ เสื้อขาวกางเกงฟ้าแสดงว่าประพจน์ P เป็นจริงไหมคะ เสื้อขาวจริง กางเกงฟ้าจริงไหมคะ จริง เพราะฉะนั้น ลูกปัดใส่เสื้อสีขาวและกางเกงสีฟ้าเป็นจริงไหมคะ จริง เพราะว่าตามรูปเลยถูกไหมคะ จริงและจริงจึงเป็นจริงค่ะ นี่เห็นไหมคะ เอาคำพูดของประโยคเหมือนกันเชื่อมภาษาไทยนะคะ แต่มาแปลเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะคะมาดูรูปที่2ลูกปัดใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีเขียวมาดู ตรงประโยคแรก เสื้อขาวจริงไหมคะ จริงใส่ทีกางเกงฟ้าอ้าวแต่เขาใส่กางเกงเขียว แสดงว่าเป็นเท็จใส่ F ใช่ไหมคะ ทีนี้ลูกปัดใส่เสื้อขาวและกางเกงฟ้า มันก็เลยเป็นเท็จเพราะว่าเขาใส่ กางเกงเขียวถูกไหมคะเขาประโยคนี้ก็เลยเป็นเท็จโอเคไหมเนี่ยมาดูรูปที่3ลูกปัดใส่เสื้อสีดำกางเกงสีฟ้า เสื้อดำแต่เขาบอกว่าลูกปัดใส่ขาวเป็นเท็จละถูกไหมกางเกงฟ้ากางเกงฟ้าใส่กางเกงฟ้าโอเคถูกแต่ว่าพอเอาสองประโยคนี้มาเชื่อมกันมันจะเป็นเท็จเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ตามที่เขาพูดตั้งแต่แรกว่าเสื้อขาวกางเกงฟ้าใช่ไหมคะเขาใส่เสื้อดำแทนมันประโยคทั้งประโยคก็เลยเป็นเท็จถ้าเชื่อมด้วยแหละนะคะมาดูอีกอันหนึ่งบรรทัดสุดท้ายเสื้อดำกางเกงเขียว เสื้อก็เท็จละกางเกงก็เท็จละเพราะฉะนั้น ถ้าเชื่อมด้วยประโยคนี้ใส่เสื้อขาวกางเกงฟ้าเป็นเท็จทั้งหมดเลยถูกไหมคะเท็จเชื่อมด้วยและเท็จจะเป็นเท็จเพราะฉะนั้นถ้าการเชื่อมประโยคด้วยและจะมีอยู่จริงกรณีเดียวคือ ข้างหน้าเป็นจริงและก็เชื่อมด้วยและและข้างหลังเป็นจริงมันถึงจะเป็นจริงทั้งประโยคโอเคไหมคะ